ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสขอเสนอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสโดยนายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมโครงการอบรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสกรจังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า และ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสโดยนายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยบุคลากรสกรอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมโครงการเสริมสร้างศักยภาพและพัฒนาการจัดการเรียนรู้กศนสู่สกรประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเรดจังหวัดสกลนคร วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมพิธีเฉลิมฉลองวันที่ระลึกสากลแห่งการเรียนรู้หนังสือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูม อิมแพคฟอรัมเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสได้มอบหมายบุคลากรสกรอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมกิจกรรมโครงการธรรมสัญจรคณะสงฆ์จังหวัดสกลนครประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดดอนสวรรค์บ้านดอนสวรรค์อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยนายสิริวัฒน์เทศประสิทธิ์ครูสกรอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมการประชุมผู้บริหารการศึกษาข้าราชการทุกประเภทและบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนครณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนครวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยครูและบุคลากรสกรอำเภอวานรนิวาสร่วมต้อนรับคณะศึกษาธิการจังหวัดสกลนครโดยนายสมานเวียงปฏิศึกษาธิการจังหวัดสกลนครในการลงพื้นที่กำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาภายใต้โครงการขับเคลื่อนการยกระดับคุณภาพการศึกษาและประสิทธิภาพการศึกษาจังหวัดสกลนครโดยมีนายฉลาดวรรณทองเป็นประธานคณะกรรมการนำทีมลงพื้นที่กำกับติดตามและประเมินผลทั้งนี้มีผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดสกรจังหวัดสกลนครได้นำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษาและร่วมแสดงนิทรรศการณสกรจังหวัดสกลนครวันที่ สิบหก และ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสโดยนายประสายมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยครูและบุคลากรสกรอำเภอวานรนิวาสดำเนินการสอบปลายภาคเรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก ณ สนามสอบโรงเรียนมัธยมวานรนิวาสและสนามสอบโรงเรียนอนุบาลวานรนิวาสอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสดำเนินการจัดสอบ e-exam ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้อง ไอ ซี ที สกรอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสพร้อมด้วยนายสิริวัฒน์เทศประสิทธิ์ครูสกรอำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาบุคลากรด้านการเขียนรายงานผลการดำเนินโครงการตามจุดเน้นสำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมฟอร์จูนริเวอร์วิว อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมประชุมติดตามผลการขับเคลื่อนการนำหลักสูตรด้านทุจริตศึกษาไปบูรณาการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนและการส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายปราศัยมณีวันผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาสเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนคร ขอบคุณที่รับชม ท่านสามารถติดตามเราได้ที่ YouTube Channel ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอวานรนิวาส